สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับ เช้านี้ ยินดีต้อนรับก่อนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ เช้านี้เราก็มาอยู่ที่ ตรงเชิงสะพานที่จะไปแหลมบาลีฮายนะครับ ส่งแขก ไปลงเกาะนะครับ เป็นแขกเกาหลีนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่ารถจอดเยอะขนาดไหนนะครับ ผมก็ ไปกินข้าวกินยาเรียบร้อย พักผ่อนเดี๋ยวก็แขกมาครับ วิ่งเกาหลีครับกรุ๊ปนี้ กรุ๊ปที่แล้ว จีนไต้หวัน นะครับ กรุ๊ปนี้เกาหลีครับโอ้เรื่องมากจริงๆเกาหลีอะ ยอมรับเลย ถ้าเราไปจอดนอน ทั้งๆที่โรงแรมไม่มีที่จอดนะให้เราไปจอดข้างนอกเราไปจอดนอนเพื่อเสียเงินต้องเสียเองครับ เกาหลีนะครับ ไกด์นี่แน่นอนเลยไกด์เกาหลีอ่ะ ผมอยากจะลงให้ดูเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ารถจอดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ว่า รถทัวร์เกาหลี มันเยอะครับ เกาหลีไต้หวันนะครับ เวียดนามนะครับ นี่ผมก็อยู่ตรงตีนเขาเลยครับเนี่ย ตีนเขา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 เรียกว่าเขาสทรเนาะ แต่ผมมาจอดข้างล่างนะผมมาจอดข้างล่างครับ แดดแดดแรงมากเลย แดดจ้าเลยวันนี้ นะครับ นี่ครับ แดด นี่จอดช่องทางนี้นะ เนี่ย ไม่รู้จะขึ้นมากี่โมง นี่เกาหลีนี่ลำบากใจครับ งานสี่วันนะครับ งานสี่วัน ไปทั่วเหมือนกัน ทำทัวร์เหมือนกันนี่แหละแต่ว่า ไกด์ไทยไกด์เกาหลีนะผู้ช่วยเกาหลีอ่ะ ชอบ complain นะ complain ว่าคนขับรถอย่างนู้นอย่างนี้นะ ไม่ ไม่ฟังอีล่าคาอีลมหรอก จะ complain อย่างเดียว complain อย่างเดียวไม่รู้ว่า ผิดถูกยังไงว่าตัวเจ้าของนี่ดีทุกอย่างอ่ะ ไกด์ ผู้ช่วยเกาหลีนะเป็นแค่ไม้กันหมานะ แต่ปากดีดีผมก็ไม่ได้ว่าเกลียดว่าชังนะแต่ว่าผม ผมเจอมาแล้วผม ตอแตะ <laughs> <coughs> ไกด์เกาหลีนี่แน่นอนเลย จ้องจะ complain ขับรถคนขับรถอย่างเดียวอะ ทั้งที่เป็นคนไทยนะเป็นไม้แค่ไม้กันหมานะ ไม่ได้ว่าจะดีเด่นอะไรนะ เป็นผู้ช่วยแทนที่จะทำบริหารงานเองอะไรเองเออน้ำก็ จัดการเองอันนี้อะไรต้องให้คนขับทำให้ทุกอย่างตัวเจ้าของเป็นผู้ช่วยไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เป็นผู้ช่วย เอาเงินอย่างเดียวครับ คนขับรถนี่ทำทุกอย่างนะอะไรไม่มีก็คนขับรถ ไม่ไม่ดีก็คนขับรถ ถุงพลาสติกไม่มีก็คนขับรถ นะ ทุกอย่าง อ่า แช่น้ำซื้อน้ำแข็งก็ให้คนขับรถ และผู้ช่วยทำอะไร เอาผู้ช่วยมาทำอะไร เป็นไม้กันหมา แต่ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองว่าเป็นผู้ช่วย นะ กินยังดีนะครับเกาหลีนี่กินข้าวนี่แม้แต่ข้าวคำเดียวมันยังไม่เรียกกินเลยครับ กระทิงแดงขวดเดียวยังไม่เคยซื้อให้กินเลย ผมถึงบอกว่าจีนดีไงครับจีนดีกว่าเยอะ นี่นะครับรถจอดเยอะครับ สักพักก็ไปแล้ว ผมก็ขอระบายนิดนึงแต่ไม่ได้ไปไม่ได้ว่าจงเกลียดจงชังอะไรเขานะ แต่ว่ามันทำไม่ถูกไง คือเป็นเป็นผู้ช่วยเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยให้มันสม สมกับคำว่าผู้ช่วยนะ เออต้องบริหารต้องบริการแขกเองอะไรเองอันนี้อะไรคนขับรถบริการให้หมดทุกอย่าง อีกหน่อยก็ เวลาขี้เวลาเยี่ยวเช็ดตูดเช็ดก้นให้มันด้วย ผมลง YouTube นะ ผมผมถ่ายเนี่ยผมพูดเนี่ยลง YouTube นะ ทุกทุกทุกสัญชาติผม ช่องของผมอ่ะ ผมจะพูดแต่เรื่องการทำทัวร์ เจอไกด์ดีก็เราก็ว่าดีเจอไกด์ไม่ดีก็เราก็ว่าไม่ดี ไม่ ไกด์ไกด์จริงๆเขาก็ไม่มีปัญหาแต่ไอ้ผู้ช่วยอ่ะ เป็นไม้แค่ไม้กันหมานะแต่โอ้โหเรื่องมาก แชร์ไปเยอะครับแชร์ให้เยอะๆเลย ถล่มทลายเลยครับแชร์ไปถล่มทลายเลย ไอ้พวกคนไทย ที่ว่าอ้างตัวว่าเป็นไกด์เป็นไกด์เนี่ย น้ำขวดหนึ่งก็ไม่ได้กินของมัน มันนี่ทำโหยังก็ ผู้ดีอ่ะ แค่ผู้ช่วยนะแค่มีบัตร เออ แชร์ถล่มทลายเลยพวกเกาหลีเนี่ย ไม่คิดว่าเออคนขับเขารถเหนื่อยเขาต้องหานู่นนี่นั่นเขาขับรถรักษาชีวิตคนขับเอ้ยรักษาชีวิตผู้โดยสารรักษาชีวิตแขก นะแต่ งานทุกอย่างต้องให้คนขับบริหารอ่า แม้แต่น้ำกินเนี่ย น้ำแข็งอ่ะป๋าเดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งอ่ะป๋าเดี๋ยวไปซื้อน้ำ ทำไมผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนขับรถเนี่ยมันมันมันต้อยต่ำหรือยังไงครับ ถึงใช้แบบ หรือจะคิดว่าค่าจ้างค่าจ้าง มันเป็นสัญญาครับ สัญญาที่เราต้องกินจากไกด์ นะ สัญญาที่เรากินจากไกด์ เบี้ยเลี้ยงเรากินจากไกด์ครับ ไกด์เป็นคนจ่าย แต่ผู้ช่วยไม่ได้จ่ายนะครับผู้ช่วย ไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียเกาหลีไต้หวัน ทั้งนั้นเลยเรากินจากไกด์ครับ แต่ คนมัน นั่นเนาะ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ นี่แหละชีวิตคนทำทัวร์ครับ มันเจอทุกรูปแบบนะครับ บางคนก็มาบ่นให้ผมฟังนู่นนี่นั่นเนาะผมก็พูดไป กับชีวิตคนทำทัวร์ นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ท้ายสุดขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ